นี่คือ Random ที่ดี คนมีของดี คนมีบุญแบบโดดเด่นนะคะ ถูกยอมรับจากตัวตนภายในของคุณ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ อะไรเรียวร้ายจะถูกกำจัดออกไปค่ะ โดยเฉพาะคนที่แอบอิจฉาอยากท้าทายอำนาจของคุณค่ะ อยากท้าทายความดีในตัวคุณ พลังแห่งการนิ่งเฉย พลังแห่งการนิ่งเฉยของคุณนะคะ เป็นจุดที่โหดมาก พลังของคุณเนี่ยเหนือการคาดฝันจริงๆค่ะ ไพ่สองใบเนี้ยดูมีอำนาจมากนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณควบคุมตัวเองได้ คุณวางเฉย คุณไม่เจ็บปวด คุณจะได้รับการปกป้องจากสิ่งที่ปกปักรักษาคุณ การวางเฉย คนที่ไม่ชอบคุณนั่นแหละค่ะ จะถูกเล่นงาน คนที่เขาแอบซุบซิบนินทาคุณหรือคนที่เขาจงใจอยากจะมาท้าทายสิ่งที่เป็นคุณ เขาจะได้รับผลกรรมนั้นนะคะ สิ่งที่ปกปักรักษาคุณเนี่ยดูน่าเกรงกลัวมากจากชุดสีดำที่เธอใส่ค่ะ หมายถึงในหน้าไพ่นะคะ พลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุณ ไม่ใช่เทพฝ่ายอ่อนแอนะคะ แต่เป็นเทพนักรบแบบแข็งแกร่ง เป็นเทพแห่งมรณะด้วย เป็นเทพที่จะไม่ทำร้ายใครก่อน แต่ถ้าใครบังอาจล้ำเส้นเข้ามาค่ะ เจอดีแน่นอน คนคนนั้นอาจจะฝันร้ายหลังจากที่มามีปัญหากับคุณค่ะ สองสำรับนี้เราจะไปอ่านให้คุณค่ะ เพื่อดึงดูดพลังงานดีๆ เราไปดูข้างในกันค่ะวันนี้ค่ะ เป็นแบบไหนกันคะ ใบแรก อำนาจในตัวคุณคือความรัก อำนาจในหัวใจคุณที่โดดเด่นที่สุดนะคะ คือเมตตามหานิยมค่ะ เพราะคุณหัวใจเต็มไปด้วยความรักขึ้นชื่อว่าความรักย่อมเป็นไปได้ในทุกอย่างค่ะ ถ้าไพ่ใบนี้ออกมา สิ่งที่น่าอิจฉาที่สุดในชีวิตคุณก็คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาจะมาแล้วหรือเขายังไม่มา หรือเขาจะยังมาไม่ถึง แต่เขาจะมีพลังความรักที่มหาศาล รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสตร์ไหน คุณจะอยู่ในความเชื่อไหน ความรักจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณนะคะฮึกสู้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นรักงาน รักครอบครัว หรือรักในสิ่งที่คุณกำลังทำนะคะ มันจะทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมา ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่มีพรสวรรค์ในเรื่องนั้น แต่ความรักจะทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมาค่ะ ของดีที่อยู่ในตัวของคุณ รวมถึงครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ก็เป็นคนที่รักอิสระ รักที่จะทำในรูปแบบของตัวเอง ไม่ก๊อปใคร ไม่กล่าวหาว่าร้ายใคร แต่ถ้าเข้ามาทำลายความเป็นคุณ คุณจะปกป้องตัวเองสุดฤทธิ์นะคะ ใครก็อย่าหวังว่าจะทำลายคุณได้ โอกาสที่จะทำลายคุณได้เนี่ยยากนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ใจสู้มาก ใจสู้ใจถึงนะคะ ถ้าไพ่กามเทพออก แล้วสู้แบบสวยๆด้วยค่ะ สองหกนะคะ สองหก หมายเลขสอง พลังงานผู้หญิง ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงเนี่ย คือความเป็นไปได้ในทุกสิ่ง พระแม่ ความเป็นแม่ในตัวเรา คุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชาย คุณจะมีความเป็นผู้หญิงในตัวนะคะ พลังงานการปกป้อง การให้ ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาคุณจะมีการเสียสละเพื่อความรักสูงบางทีนะคะคุณอาจจะรักครอบครัวคุณคุณไม่มีเงินกินข้าวคุณก็ยังจะส่งคุณเคยผ่านสถานการณ์แบบนั้นนะคะรักน้องเมตตาญาติคุณเคยผ่านจุดนั้นมาค่ะด้วยความเมตตาอันสูงสุดของคุณเนี่ยแหละค่ะต่อให้คุณจะลำบากมีไม่เยอะถ้าคุณเห็นคนอื่นลำบากนะคะคุณก็จะช่วยเขาคุณก็จะแบ่งเบาความทุกข์นั้นของเขาค่ะคือคำว่ารักนี่คือคำว่าเมตตาที่สิงสถิตอยู่ในตัวตนของคุณค่ะใบที่สองคืออะไรเอ่ยพระอาทิตย์ค่ะนอกจากจะมีความรักแล้วยังมีความเป็นเลิศในเรื่องการเป็นผู้นำค่ะเอาละค่ะทีนี้ นอกจากรักนอกจากเมตตาเก่งละยังมีการเสียสละแบบผู้นำออกหน้านะคะออกหน้าแทนคนที่คุณรักความเป็นผู้นำน้อยๆแล้วก็โอ้โหหมายเลขที่ยี่สิบนะคะเข้าใจเล่ห์เหลี่ยมคนนะคะใครจะมาหลอกคุณเนี่ยคุณตามน้ำเก่งมากค่ะหลอกไปเลยเอาเลยฉันก็สนุกเหมือนกันฉันจะนั่งฟังอย่างตั้งใจให้เธอบรรยายให้เธอพรรณนาจนจบพรรณนาออกมาเลยเมื่อไหร่จะถอดรูปก็บอกฉันละกันคุณรู้ดีว่าคนคนนั้นคนที่เข้าหาคุณนะคะจะมาแกล้งมาเสแสร้งมาแซะคุณไม่เป็นไรค่ะคุณนิ่งอ่ะเออคุณก็จะแบบเออเล่นระบำตามเข้าไปค่ะก็มาสิจะมาเกี่ยวพาราสีฉันก็เข้ามาจะมาเล่านิทานตำนานอันใดเอาเล่ามาชีวประวัติเธอเป็นยังไงเอาเล่ามาคุณจะฟังอย่างตั้งใจโอ้โหไพ่นักปราชญ์จริงๆค่ะเนื้อแท้ของคุณคือฉลาดมากนะคะฉลาดแล้วก็จะไม่หักหน้าใครด้วยคือถ้าเขาอยากเล่าให้เขาเล่าไปเขาอยากโม้ให้เขาโม้ไปเขาอยากให้คุณเชื่อว่าเขาโง่หรือว่าเขาจะแกล้งโง่ให้คุณเห็นอ้าคุณก็แกล้งโง่ให้เขาค่ะมาทำเป็นคนโง่อ้าวคุณก็ไปตามน้ำเก่งสงานนะคะคุณเป็นคนฉลาดไหวพริบดีนะคะมีความฉลาดมีไหวพริบมีความเป็นผู้นำนี่คือคนแห่งยุคนี่คือคนที่มาก่อนการค่ะพลังงานคุณเนี่ยใครจะมากล้าท้าทายอำนาจนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากเข้าใกล้ของรักษาอยากอยู่ด้วยคุณน่ะทำเรื่องที่น่ายินดีนะมาเยอะถึงมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในสายตาคุณ แต่สำหรับจักรวาลที่มองมาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองมานะคะคุณเป็นคนที่รู้ธรรมคุณเป็นคนที่เห็นโลกได้อย่างแท้จริงมีความนิ่งมีความฉลาดมีความเป็นนักปราชญ์ในตัวนะคะความรักเป็นหัวใจหลักของคุณค่ะอุ๊ยอุ๊ยยี่สิบห้าออกมาทำไมเอ่ยกำลังจะชมว่าเป็นคนดีนะคะ คุณด้วยความที่คุณเก่งจะมีช่วงวัยหนึ่งนะคะที่คุณก็จะมีความดื้อนิดนึงค่ะมีความดื้อมีความโปรยเสน่ห์มีมีความหลอกล่อมีความออซ้อออดอ้อนทำให้คนอื่นเขามาหลง แต่นั่นเป็นเพียงอดีตค่ะตอนนี้คุณไม่ทำแบบนั้นแล้วนะคะต่อให้คุณจะเก่งต่อให้คุณจะแบบโอ้โหแบบร่างทองมาเลยไปจีบใครก็ติดไป ไปจีบคนที่สมมุติว่าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ไปจีบคนที่แบบสวยมาก คุณก็จีบติด ต่อให้คุณจะมีหน้าตาหรือว่ารูปร่างปกติมาก ธรรมดามาก อันนี้สมมตินะคะ เขาก็จะเห็นว่าคุณนะมีเสน่ห์มาก ดูธรรมดาแต่มีเสน่ห์ ดูธรรมดาแต่ทำให้สาวหลงได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ พอเวลาผ่านไปคุณรู้สึกว่า ไอ้ของพวกเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการละ คุณจะหาคู่ภารกิจ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะหาผู้หญิงที่ทำให้คุณน่ะ สว่างกระจ่างใจ ทำให้คุณรู้สึกสุขสันต์นิรันดร ไปถึงพระธรรม ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามา คุณจะอายุเยอะหรือคุณจะอายุน้อย แต่ว่าจิตวิญญาณของคุณนะคะ เก่าแก่ลึกซึ้ง เป็นจิตวิญญาณในตำนาน เป็นอวตารหนึ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรัก ที่คุณเคารพบูชานะคะ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรักมากนะคะ ไพ่หมายเลขหนึ่งกับไพ่กามเทพ รักมาก ศรัทธา จะเป็นพระ เป็นสายพุทธ เป็นสายสากล หรือจะเป็นสายใดๆก็ได้นะคะ แต่หัวใจคุณนะศรัทธาเต็มเปี่ยม ด้วยความศรัทธาที่มีอยู่ในใจคุณนั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้คุณมีตบะ มีบุญ มีบารมีในตัวเอง ชาติภพนี้คุณเกิดมา คุณถึงได้เป็นหนึ่งในสะพานบุญ คุณถึงได้เป็นหนึ่งผู้ที่จะถูกฝึกฝนให้เป็นคนที่ถูกยอมรับในยุคนี้ค่ะ อีกหนึ่งใบให้คุณนะคะ พระแม่โพธิ์ศกค่ะ ความมั่งคั่ง ความอิ่มบุญอิ่มสุข อิ่มท้องด้วยนะคะ จะอิ่มแค่บุญท้องหิวโหยเนี่ยไม่ใช่ Random นี้นะคะ ต้องอิ่มทั้งบุญต้องอิ่มทั้งท้องค่ะ สุขสดใสหัวใจเบิกบาน หน้าอิ่มสุขด้วยพลังบุญที่เต็มเปี่ยมค่ะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณกำลังสู้อยู่กับปัญหา ไม่ว่ามันจะมากี่รอบด้านมาแปดทิศสิบทิศคุณก็จะเป็นผู้ชนะสิบทิศด้วยสติปัญญาคุณนะคะ คุณจะไม่ได้ลำบากจนถึงวันแก่เฒ่า วันเข้าโลงไม่ใช่แน่นอนค่ะ คุณจะได้สบาย คุณจะได้รับโภคทรัพย์ที่คุณสะสมมาค่ะ ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่จักรวาลทดสอบหรืออยู่ในช่วงที่ถูกท้าทายจากคนที่ไม่ชอบคุณ ถูกท้าทายจากคนที่อิจฉาคุณ คุณไม่ต้องหวั่นใจนะคะ เพราะสุดท้ายเขาจะดับแสงคุณไม่ได้ ไม่มีใครไม่มีใครหน้าไหนจะดับแสงคุณได้ค่ะ อำนาจที่อยู่ในตัวคุณไม่ใช่แค่พระแม่โพธิ์ศกไม่ใช่แค่พระนารายณ์นะคะ ยังมีพระพิฆเนศค่ะ หมายเลขที่สิบเอ็ด คุณยังเป็นคนที่ เป็นที่รัก เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ อำนาจใดจะมาลบล้างพลังงานแสงแห่งสติปัญญาคุณได้นะคะ คุณไม่ได้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบงมงายไม่นะคะคุณพึ่งการกระทำ คุณอยู่ตามหลักเหตุและผล คุณอยู่แบบความเป็นจริงค่ะ คุณจะไม่ได้ลำบากในช่วงสุดท้ายของชีวิตแน่นอนค่ะ เพราะคุณมีสติ คุณมีปัญญา คุณมีความเข้าอกเข้าใจโลก เข้าใจการเปลี่ยนแปลง ช่วงวัยรุ่น หรือว่าช่วงที่คุณอายุยังไม่เท่าไหร่นะคะ คุณได้เรียนรู้ทุกอย่างมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกเร หรือว่าการทำตัวที่ที่มันคึกคะนองนะคะ เออ เต้นรำไปจักรวาล คุณผ่านมาหมดละ ทุกอย่างนะคะที่เรียกว่าดื้อคุณเห็นมาหมดถึงตัวคุณไม่เป็นก็คนรอบข้างเป็นนะคะคุณผ่านมาทุกอย่างแล้วอะเออจนจนถึงวันเนี้ยจิตคุณบริสุทธิ์ละคุณเลือกคุณแยกคุณแยกสสารคุณแยกทุกสิ่งทุกอย่างเอาเกลือออกจากน้ำได้แล้วเรียบร้อยนะคะอืมต่อไปค่ะเราจะไปดูข้างในกันนะคะว่าแล้วคนอื่นที่มองเข้ามาในตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณกับพลังอำนาจที่อยู่ในตัวคุณหนึ่งใบที่ออกมาได้อะไรเอ่ยเดวิลค่ะ ผู้คนที่มองเข้ามายังมีกลุ่มคนที่อิจฉาคุณนะคะอิจฉาคุณรู้สึกว่าทำไมคุณถึงได้เป็นผู้ถูกเลือกทำไมคุณถึงถูกรักถูกหลงทำไมไม่ใช่ตัวเขาทำไมต้องเป็นคุณด้วยเขารู้สึกสงสัยในตัวคุณนะคะ และแน่นอนค่ะเรื่องที่เขาอิจฉาที่สุดคงจะไปไม่พ้นในเรื่องความรักนั่นแหละค่ะเพราะว่าไพ่ที่ดึงดูดคุณออกมาคือกามเทพแล้วสิ่งที่คนที่อิจฉามองมาก็คือ Devil Devil ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณเจอรักที่ดีคุณเจอเนื้อคู่ที่ดีคุณรู้ว่าเขาดีแน่นอนจักรวาลส่งมาให้คนรอบข้างหมายถึงคนรอบข้างที่ไม่ได้น่ารักนะคะ เขาจะมองว่าคนนี้ต้องเข้ามาหลอกคุณแน่เลยคนนี้ต้องไม่ได้รักคุณจริงต้องเข้ามาหาผลประโยชน์แน่เลยจักรวาลจัดสรรอะไรกันเขาเข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณเพราะคุณน่ะทำประโยชน์ให้คนคนนั้นได้คนรอบข้างคุณจะมองคุณแบบนี้นะคะทั้งๆที่คนรักคนนี้คุณได้มาจากความตั้งใจจริงการอุทิศตนหรือการโฟกัสการดึงดูดการมองด้วยปัญญาคุณไม่ได้มาแบบโง่งมงายนะคะคุณได้มาเพราะศีลสติปัญญาได้มาเพราะศีลเสมอกันจะเป็นคู่ที่ไม่ดีได้ยังไงกันแต่สำหรับคนที่ไม่รักคนที่ไม่ชอบเราค่ะเขาจะมองว่าเฮ้ยไม่ดียังไงก็ไม่ดีเขาตัดสินแน่นอนต่อให้คนคนนั้นจะดีล้นฟ้ารักคุณแบบเทิดทูนบูชา เขาก็ยังจะบอกว่าไม่ดีเขาก็ยังจะมองว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาหลอกคุณนี่คือสายตาแห่งความอิจฉาพลังแห่งความริษยานี่มันน่ากลัวจริงๆนะคะเห็นสิ่งดีเป็นสิ่งร้ายไปได้เราไปดูตัวตนของคนที่คุณรักกันค่ะตัวตนของคนที่คุณรักเนี่ยเขาก็ไม่แคร์นะคะว่าใครเนี่ยจะมองเขายังไงจะตัดสินเขายังไงเพราะเขาเป็นคนที่มีองค์ความรู้เหมือนกันค่ะเป็นราชาถือดาบนะคะแต่ว่าสำรับเนี้ยเขาถือหนังสือมาด้วยค่ะมีนกสีขาวเซนส์สัมผัสดีเป็นคนของจักรวาลแล้วก็ผ้าคลุมก็สีฟ้าด้านหลังเป็นสีน้ำเงินความหนักแน่นมั่นคงค่ะเขามีความใจเย็นเขาเยือกเย็นเขาเฉียบขาดเขาแน่จริงเขาเอาจริงเขาไม่หวั่นหรอกค่ะพลังงานลบๆที่พุ่งตรงมาที่คุณเขาพร้อมที่จะปกป้องคุณเขาพร้อมที่จะเมินเฉยต่อคำพิพากษาค่ะ เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกคุณว่าจะรักคุณ เขาน่ะรอคุณมาตั้งนาน เขาจะไปถือสาอะไรกับคำพูดของคนเหล่านั้นไนท์ถือเหรียญนะคะ คนที่รอคุณมาทั้งชีวิต คนที่เขาเนี่ยอยากจะเข้ามาในชีวิตคุณ เขาไม่สนใจใครทั้งนั้นค่ะ ไปดูที่ตัวคุณนะคะ The Love ค่ะ The Love ออกมาไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักที่คุณกำลังเจอคะ The Love กับแปดไม้ คนจะถูกคลั่งรัก คนจะสุขสมหวังนิรันดร เดี๋ยวผู้อ่านปิดไพ่ใบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผิดกฎต่อคลิปของเราค่ะ ไพ่แปดไม้นะคะ แปดไม้ของเราคือสัญลักษณ์ของคนที่จะถูกคลั่งรัก พลังงานความรักเนี่ยมันฟุ้งมันแบบทะลักในใจนะคะ มันล้นออกมา มันรู้สึกโอ้โห ยิ่งคนติฉินเท่าไหร่ มันก็ยิ่งรักแบบระเบิดค่ะ ยิ่งเจอปัญหายิ่งฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกัน คุณและเขาน่ะจะยิ่งเห็นพลังงานแห่งความรัก อุปสรรคยิ่งมาก ยิ่งพิสูจน์รัก อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราอยากจะพาคนอื่นไปลำบากนะคะ แต่ว่าจักรวาลมีบททดสอบให้กับทุกคน ไม่ว่าใครจะมีความรักหรือไม่มีชีวิตเรานะคะ ย่อมได้รับบททดสอบอยู่แล้ว คนคนนี้นะคะ โอ้โห นอกจากเขาจะเป็นคนที่ฉลาด เขายังเป็นคนที่พร้อมที่จะพูดได้เต็มปากเลยว่าเขาน่ะรักคุณ รักคุณ เขาจะปกป้องคุณ เขาไม่ได้เข้ามาหลอกคุณแน่นอน เพราะว่าเขาพร้อมมาก เห็นไหมคะ ราชาถือเหรียญของเรา เป็นคนที่มีเสน่ห์ใจป่าใจป้ำขนาดนี้ จะเข้ามาหลอกลวงอะไรคุณนะคะ ชาริออตค่ะ อะไรที่คุณอยากได้ เขาจะขนมาให้คุณ จะสยบทุกคำพูดจะสยบทุกเสียงนินทาที่ว่าร้ายคุณค่ะ ราชาถือไม้นะคะ คนเนี้ยต่อให้เขาจะเป็นคนที่ไม่พูดแบบราชาถือดาบ เป็นคนที่เยือกเย็น เป็นคนที่นิ่งก็จริง แต่ถ้าเข้าหาเขาก่อนหรือมาพ่นไฟใส่เขาก่อนนะคะ เขาเอาจริงนะคะ เขาท้าชนเลย เขาเป็นคนที่ปากแซ่บมาก ถ้าถึงเวลาพูดเนี่ย คนอื่นในน้ำตาตกในเลยนะคะ พละกำลังเขาก็มี ถ้าเกิดว่าถามว่าเขากล้าสู้ใครไหม อุ้ยคนนี้เขาดุดันนะคะ ดุดันมากตอนนี้เป็นเสือนอนนิ่งและอย่าปลุก อย่าปลุกความเป็นนักรบขึ้นมาเนี่ย ถ้าไม่อยากให้ใครเป็นอะไรกัน ถ้าไม่อยากเข้าไปนอนในสุสาน อย่ามาท้าทายเขา นี่คือคนของจักรวาลที่ส่งให้คุณจริงๆค่ะ ทำใครต่อใครอิจฉาไปเลยค่ะ เขาเหล่านั้นก็ต้องเสียใจ เขาเหล่านั้นก็ต้องล้มเลิกความรู้สึกที่จะริษยาคุณค่ะ หันหน้าหลบไปสบายใจกว่า ดีกว่าจะมาสู้หน้าสู้ตาคุณ คุณที่จะมุ่งหน้าไปสู่ความรุ่งเรืองคุณที่จะมีคนที่รักคุณเยี่ยงชีพ คนที่เขาจะปกป้องคุณเป็นแฟนแห่งชาติ หนึ่งในร้อยจริงๆนะคะ ที่จะเจอคนที่ปกป้องกันขนาดนี้ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับเขา อุ๊ย มีงูออกมาค่ะ งูและไฟออกมานะคะ งูไฟสัญลักษณ์แห่งความรักและจิตวิญญาณ ความรักชีวิตจิตวิญญาณค่ะ เปลวไฟอำนาจที่อยู่ในตัวคุณค่ะ คุณมีของดี คุณมีบุญโดดเด่น โดดเด่นจนใครบางคนนะคะ อิจฉาท้าทายต่ออำนาจคุณ แต่ว่าพลังงานแห่งไฟอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สัญลักษณ์แห่งงูนะคะ เหมือนสัญลักษณ์ของพระศิวะของเราเลยค่ะ งูและไฟนะคะ ความรักที่ไร้ขีดจำกัด ความรักที่พร้อมที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย พร้อมที่จะยืนเคียงบ่าเคียงไหล พระศิวะเองก็มีความรักที่เป็นนิจนิรันดร์นะคะ ไม่ว่าคนรักเขาจะไปเกิดในชาติภพไหน เขาก็จะตามไปดูแล เขาก็จะตามไปบอกวิธีการเอาตัวรอด บอกการเรียนรู้ที่จะอยู่บนโลกนั่นแหละค่ะ หนึ่งไม้ของเรา คนคนนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนไฟของพระศิวะนั่นแหละค่ะ รักเดียวรักเพียงคุณนะคะ รักแบบข้ามภพข้ามชาติก็มีในบางคนนะคะ เนี่ยแปดไม้แปดไม้กับหนึ่งไม้น่ะ รวมกันเป็นเก้าไม้นะคะ คุณน่ะผ่านการบำเพ็ญขั้นสูง คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ก็ได้นะคะ ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีกรรมฐานในตัว เป็นคนที่มีญาณ แล้วญาณไปไวมาก พื้นฐานเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติดีอยู่แล้ว มีธรรมะ มีธรรมะประจำใจ เป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติดีๆนั่นแหละค่ะ ก็เลยเข้าถึงเส้นทางสายกลางได้ดี แต่ว่าเส้นทางนี้นะคะ ถึงจะเป็นธรรมะ ก็จะเป็นธรรมะที่ รวมโลกิยะเข้าด้วยกันก็คือไม่ใช่รักที่จะทิ้งใครไปบวชค่ะ แต่เป็นรักที่มีคู่รักคอยอุปถัมภ์ค่ะ คุณต้องการสิ่งใด คุณต้องการความสำเร็จแบบไหนล่ะ เขาจะเป็นผู้ค้ำชูคุณ เขาจะเป็นผู้อุปถัมภ์คุณนะคะ คนรักของคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ย นิสัยคล้ายกันเลยค่ะ คือให้อิสระกับคุณ ไม่ก้าวก่ายในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ แต่คอย support คอย คอยซับน้ำตาให้เวลาที่คุณเจ็บปวดในในระหว่างการเดินทาง คอยเติมเชื้อไฟให้ คอยให้สติปัญญา คอยเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ แต่ถ้าอยากได้ความช่วยเหลือเมื่อไหร่ เข้ามาค่ะ แต่ถ้าอยากได้ความช่วยเหลือเมื่อไหร่บอกค่ะ ขอแค่ให้บอก เขาจะรีบมาหาคุณค่ะ เขาจะมาหาคุณอย่างไว ต่อให้อยู่กันคนละภพ เขาก็จะมานะคะ นี่คือพลังงานแห่งความรัก รักอันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงค่ะ เจ็ดไฟนะคะ เปลวไฟอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะจากผู้ที่มีปรัชญาญาณสูงมากนะคะ ตัวคุณก็เหมือนกันค่ะ นี่คือพลังงานของคนที่มีแรงบุญโดดเด่น มีอำนาจในตัวอย่างแท้จริงนะคะ รวมไปถึงอำนาจในความรักด้วยค่ะ ไพ่สามใบนี้คือสวยมาก เดี๋ยวผู้อ่านเก็บไพ่ด้านหลังก่อนนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่าสามใบนี้สำคัญอย่างไร เจ็ด แปด นะคะเป็นพลังงานคู่มิตรใหญ่ เป็นดาวดวงใหญ่มาก ราหูกับพระเสาร์นั่นเองค่ะ คุณเนี่ยผ่านการทดสอบที่มันยากนะคะ ยากแบบลำเค็ญแสนสาหัสมาก ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายจิตใจ คุณถูกกระทบกระเทือนความรู้สึกการย้ายที่อยู่การถูกทรยศหักหลังคุณผ่านมาหมดแล้วค่ะจนไฟแห่งจิตวิญญาณคุณเติบโตนั่นคือการทดสอบแบบพระราหูกับพระอังคารรวมไปถึงพระเสาร์ด้วยนะคะนี่คือการทดสอบนักรบผู้ยิ่งใหญ่จริงๆนักรบแสงไฟนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งสติปัญญานะคะถ้าไม่แตกฉานไม่ไปถึงสติปัญญาก็เป็นบ้าละค่ะเป็นบ้าเป็นความงมงายได้นะคะถ้าไปไม่ถึงธรรมะแบบธรรมชาติ ก็อาจจะหลงทางระหว่างทางนะคะเพราะว่าไฟสูงมากเป็นจิตวิญญาณที่ถูกทดสอบเยอะมากนะคะแทบจะเดินลุยไฟได้เลยค่ะ เรื่องราวของคุณเนี่ยมันแสนสาหัสจริงๆนะคะต้องยอมรับจริงๆว่าผ่านความมืดมนทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียความรักการเสียคนที่เคยไว้ใจมากครอบครัวก็เคยสร้างเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจคุณร้าวฉานแต่คุณค่อยอภัยได้เพราะว่ามันเป็นบททดสอบเพื่อทดสอบปัญญาและพลังจิตวิญญาณนั่นเองค่ะส่วนคนรักของคุณก่อนที่จะมาถึงคู่บุญคู่อุปถัมภ์ใหญ่ก็เคยเจอคนที่เขาไม่ได้มาตรฐานศีลไม่เสมอกันพลังงานอ่อนแออยากจะรักแต่ก็ไปต่อไม่ได้อยากจะรักแต่เขาน่ะเหมือนจะเป็นภาระไม่ไม่ตัวเราไปเป็นภาระเขาก็เขามาเป็นภาระเรานะคะมันไม่เข้มแข็งมันไม่ปังรู้สึกว่าต้องปล่อยมือลงกลางทางคุณเจอสถานการณ์หลายอย่างในชีวิตมากนี่คือไฟแห่งจิตวิญญาณที่ร้อนที่สุดนะคะก็คือไฟแห่งเจ็ดไฟแห่งแปดจนหลอมรวมเป็นหนึ่งไม้ก็คือหนึ่งเดียวทั้งชั่วและดีรวมเข้าไปอยู่ในตัวคุณค่ะนี่คือคุณคุณที่แข็งแกร่งคุณที่รู้รู้ทุกพิษภัยรู้ทุกอย่างที่เป็นภัยในสังคมนะคะเห็นไหมคะงูงูคือสัญลักษณ์แห่งพิษไฟคือไฟคือสัญลักษณ์แห่งการชำระบาปก็คือการแก้ปัญหานั่นแหละค่ะคุณรู้ว่าสาเหตุของปัญหานี้มาจากอะไรแล้วคุณก็จะแก้มันถูกจุดคุณเคยผ่านบททดสอบคุณสอบผ่านแล้วอ่ะคุณใช้ชีวิตคุณอ่ะเป็นห้องเรียนชีวิตนะคะสอบผ่านด้วยจิตวิญญาณของคุณคุณสามารถให้แนวทางกับผู้อื่นได้สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์นั้นที่คุณเคยผ่านมานะคะคุณแค่มองน่ะคุณเห็นอารยสัจในแต่ละเรื่องในทุกเหตุการณ์ต้นเหตุสาเหตุปลายเหตุผลที่เกิดอุ๊ยคุณมองแวบเดียวคุณก็มองออกค่ะนี่คือคนที่สอบผ่านไฟเจ็ดแล้วก็จะมาเป็นพลังบุญมาเป็นสะพานบุญให้กับผู้อื่นแบบไฟแปดค่ะแปดคือสัญลักษณ์แห่งความเป็นนิรันดร์นะคะคือการให้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะให้แบบ เต็มใจให้ให้แบบใช้สติปัญญาในการให้ไม่ได้ให้เพราะถูกหลอกหรือว่าความเมตตาที่โง่งมงายอีกต่อไปไม่นะคะเคยใจดีแบบไร้เหตุไร้ผลใจดีเพราะเราจิตใจอ่อนแอแต่ตอนนี้ไม่นะคะพลังงานของคุณคือเต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบุญเต็มเปี่ยมไปด้วยวาสนาอย่างแท้จริงค่ะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงอันประเสริฐค่ะ นี่คือผู้ที่มีอำนาจในตนอย่างแท้จริงนะคะ แรงรักแรงอธิษฐานของคุณ คือการเห็นตัวเองมีความสุข คือการเห็นตัวเองมีความสามารถ และได้คู่ที่ฉลาดเสมอกัน ศีลเสมอและเจอกัน คู่ที่เป็นเปลวไฟคู่ คู่ที่ผ่านบททดสอบไฟอันศักดิ์สิทธิ์นี้มาได้ค่ะจิตสดใสหัวใจเบิกบาน ถึงจะเจอปัญหาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา พร้อมที่จะหาทางออกให้กับปัญหา ทั้งปัญหาของตัวเองและผู้อื่น ไม่ได้แก้ปัญหาแบบโอ้โหทุกระทมนะคะ แต่แก้แบบสนุก สนุกไปกับทุกปัญหา สนุกไปกับทุกอุปสรรคนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ ตัวตนของคุณที่มีค่า แล้วใครล่ะจะมากล้าท้าทายอำนาจของคุณนะคะ คุณผู้เข้าใจสรรพสิ่ง เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างดี แล้วมนุษย์หน้าไหนจะมาหลอกคุณจะมาหาเรื่องคุณได้ล่ะ คุณรู้จักการปล่อยวาง คุณรู้จักการวางเฉย และสิ่งที่ปกปักรักษาคุณค่ะ ก็แรงมากๆ หลังจากที่คุณเติมบุญ เติมสติปัญญา เติมอำนาจวาสนาด้วยการกระทำด้วยการเผชิญหน้า ด้วยการศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเองนะคะสองใบสุดท้ายให้คุณก่อนจากกันค่ะ โลกทั้งใบยกให้คุณเพียงผู้เดียวนะคะ สติปัญญา สติมาปัญญาเกิดมากๆนะคะ การเชื่อมต่อกับโลก การเชื่อมต่อกับจักรวาลค่ะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าคุณนี่แหละ คือพลังงานบุญ คือพลังงานแสงแห่งจักรวาล คุณนี่แหละคือผู้ถูกเลือกนะคะ คุณคือจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง รวมไปถึงใครบางคนที่อยากจะเข้ามาในชีวิตคุณมากๆ รวมถึงใครบางคนที่ถูกส่งมาเพื่อคุณ ส่งมาเพื่อหัวใจที่เปี่ยมสุข สุขสมหวังในความรัก มีความสุขกับการใช้ชีวิต คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ